สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันในวันนี้ และคันนี้นะครับสุดยอดมากๆ เลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันโล คันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันโล เป็น Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ รุ่น สองจุดสอง นะครับ นะครับ รุ่น สองจุดสอง นะครับ เครื่อง สองจุดสอง ดีเซล ปี สองพันสิบหก นะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับ ใครหาสี่ประตู และต้องการเกียร์ธรรมดา เกียร์กระปุกนะครับ ชอบเกียร์กระปุกมาก ออโต้ไม่ชอบ อยากเล่นเกียร์เอง change เกียร์เอง วันนี้ขอนำเสนอคันนี้ Ford Hi-Rider สี่ประตูตัวสูงครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันโล อ่า ราคาค่าตัวครับ หลายๆท่านถามมา เปิดราคากันเลย ได้ครับ วันนี้ขอเปิดราคาคันนี้ครับ Ford ปี สิบหก ไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันโล นะครับ ผมขอเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สำหรับ Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ จับคู่กับเครื่อง สองจุดสอง เกียร์แมนนวล หรือเกียร์กระปุก หก สปีด ปี สองพันสิบหก คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ท่านใดสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลย หรือ แอด Line ไอ ดี ขึ้นให้หน้าจอเรียงกันเลยนะครับ อ่ะ ใครสนใจโทรสอบถามกันมา เดี๋ยวมารับชมกันว่าสภาพรอบคันเป็นอย่างไรภายในเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ กระจังหน้าครับเดิมๆเลยครับนะครับ รถหน้าหลังเดิมไม่เคยชน น็อตไม่มีขยับ สีเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับนะครับ อ่า นี่ครับ รอบคันตัวรถครับ อ่า ยาง ท่านอาจจะดูว่าดอกยางเนี่ย ดอกยางยังมี แต่ยางมันเก่าแล้วนะครับ แม้ยางจะไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะดูสภาพยางให้ดูในภาพยางก่อน คุณผู้ชมคิดว่ายางตัวนี้เนี่ย ปีใด อ่า ให้ทายก่อนครับ ก่อนจะดูคลิปถัดไปนะครับ ให้ทายว่ายางเนี่ย ปีเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูดอกยางครับ ดูดอกยางนะครับ อ่า สภาพ อ่า ตัว อ่า หน้ายางยังสวย เฉลยครับ นะครับ เฉลยครับ อ่า ไหนเอ่ย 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 ฝั่งนี้ไม่มี ทำไมไม่มีเนี่ย อ่า ให้ดูขอบก่อน อันนี้ขอบสิบแปด ฝั่งไหนมีเอ่ย เมื่อกี้ผมดูอยู่อ่ะ อ่า นี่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  โอ้ นี่ไม่ใช่ อ่ะ ดูดูหน้ายาง ดูยาง ให้ดูสี่ตัวครับ ให้ดูหน้ายางสี่ตัวครับ หน้ายางยังสวยแต่เริ่มมีการแตกลายงานตามสภาพปี ให้ทายว่าปีไหนครับ เอายางอยู่ไหนอ่ะ ลูกค้าสลับเหรอ ลูกค้าสลับเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะ ผมเห็นฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นฝั่งนี้สุดท้ายแล้วอ่ะ อ่า เจอครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ นี่ ยางปี สองพันสิบหก นั่นคือปีเดียวกับที่รถออกเลย ยางปี สองพันสิบหก นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ปี สิบหก ยางเดียวกับที่รถออกเลยนะครับสังเกตครับสภาพหน้ายางสวยมากนะครับ นะครับ โอ้โหทางแก้มทางหน้าสวยหมดเลยนะครับแต่ก็แนะนำว่าซื้อไปถ้าขับทางไกลก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับในเรื่องของความปลอดภัยสามารถขับได้ไหมขับได้นะครับปกติเลยนะครับถ้าขับไม่ทางไกลอะไรก็ใช้งานต่อได้นะครับ นี่ครับ แม็กก็จะเป็นแม็กของตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เลยนะครับ นะครับโอเคเป็นประมาณนี้ครับนี่คือรอบคันนะครับ ล้อแม็กนะครับยางปีเดิมโรงงานไม่เคยเปลี่ยนเลยรถจอดโอ้โห หมื่นเก้าคิดดูครับเดี๋ยวดูภายในครับว่าจะสดขนาดไหน นะครับ ให้ดูภายนอกกันก่อนด้านท้ายนะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับตัวนี้มีตำหนิลักยิ้มเลยเป็นแถบอย่างนี้เลยนะครับ นะครับมีตำหนิตรงนี้ชี้แจงให้กันด้วยนะครับเปิดท้ายดูกัน แม็กไลเนอร์ก็ของเดิมไม่ได้มีทำอะไรเพิ่มเติม นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับเรื่องความเดิมครับ แต่เข็บเสาพวกนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับสวยมากครับรถสวยมาก รถใหม่วิ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับ นี่ครับ นี่ครับตามขอบตรงนี้โอ้โหสวยมากเลยโอ้โหเปื้อนดินหน่อยนะครับนี่ครับไม่ได้ล้างเลยอ่ะโอ้โหขออภัยนะครับ นี่ครับ มันต้องถอดตรงนี้นะครับถ้าจะล้างนะครับถอดไปหมดเลยนะครับ อ่าแต่ให้ดูโครงสร้างไม่มีขึ้นสนิมไม่มีผุนะครับเดี๋ยวจากการฉีดอัดตรงนี้ให้นะครับ นี่ครับตามขอบเส้นสายเดิมๆนะครับ นี่ครับรถเพิ่งเข้ามาครับวันนี้เลยครับถ้าเกิดใครดูผมนะครับคันนี้เนี่ยไลฟ์สดเห็นกันแล้วแหละตอนช่วงกลางวันวันวันที่สิบหกนะครับ นี่ครับ นี่ครับว่ารถเพิ่งมาเลยนะครับแล้วก็ล้างให้ดูล้างภายนอกแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยอย่างนี้เลยครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวทำการล้าง True Option ให้ก็ก็คือ True Option ก็คือเดี๋ยวจะล้างอ่าพวกซักพรมถอดไปล้างทุกหมดเลยนะครับถอดยางอะไหล่ถอดพวกนี้เนี่ยเขาจะไปล้างให้นะครับประมาณ สองพัน กว่าบาท สามพัน ประมาณนี้แล้วแต่หน้างานว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะสีสันรอบคันสภาพสวยมีตำหนิตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับ นี่นะครับตำหนิตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับที่เหลือรถสีสันสวยครับ รถสีเดิมไม่เคยเคลียร์สีนะครับ นะครับ นี่คือภายนอกครับกับเลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันโลเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูที่อ่าอ่ะฝั่งทางคนขับกันเลยนะครับเปิดฉากคนขับ ขออนุญาตเปิดนะครับ ฟิล์มครับ รถติดฟิล์มดีเลยนะครับนะครับให้ดูฟิล์มก่อน นะครับ อ่า นี่ครับ กระจกกระจก นี่ครับ ไฟฟ้าทุกตัวนะครับ อ่ะ มันจะได้สว่างขึ้นครับเวลาไม่ใช่อะไรนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับสวยแต่เข็บพวกนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ นะครับใครหารถเดิมรถสีเดิมไม่เคยเคลียร์สี นะครับต้องการออปชั่นที่ได้กระจกไฟฟ้าทุกตัวขอออโต้คนขับหน่อยกระจกนะครับไอ้ตรงนี้เซ็นทรัลล็อกประตูทุกบานได้แน่นอนนะครับยังไม่พอนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วพับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับมีการเปิดไฟดวงตรงสปอยเลอร์นะครับเป็นตรง roll bar นะครับนะครับนี่มีไฟตรงนี้นะครับเห็นสีขาวไหมครับ เห็นแสงสีขาวไหมครับ อ่าไฟมีรุ่นอื่นไม่มีนะครับ อ่านะครับนี่ประมาณนี้นะครับไฟก็มันสามารถตั้งได้ว่าต้องการถ้าเปิดประตูไว้ท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติสามารถตั้งได้นะครับก็ไปเลือกปรับกันเอาไฟมีแบบออโต้ให้ปรับไฟตรงนี้แล้วนะครับ ปรับความสว่างของเรือนไมล์ทำได้นะครับแต่ปรับไฟสูงต่ำยังไม่มีเพราะยังเป็นโฉมตัวปี สองพันสิบหก อยู่นะครับที่ท่านได้ไปของคันนี้ก็คือได้ความสดของคันนี้นะครับแต่ออปชั่นถ้าอยากได้มากกว่านี้สามารถไปแต่งเพิ่มเอากันได้นะครับอ่านะครับอ่ะ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมีระบบ อ่า multifunction sync กับตัวหน้าจอนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถบลูทูธได้เล่น เอฟ เอ็ม เล่น เอ เอ็ม ได้เล่น ซี ดี ได้คือครบหมดเลยนะครับ มีระบบ cruise control แม้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับแม้จะเป็นเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดานะครับท่านได้ cruise control นะครับขับเกียร์ห้าดันไปที่ cruise control ล็อกได้เลยครับนะครับแต่ถ้าเหยียบคลัตช์หรือเหยียบเบรกระบบจะตัดการทำงานทันทีนี่คือระบบ cruise control ในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับอ่ะคอนโซลหน้า นะครับนี่คือสภาพเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับถามว่าไมล์อ่ะแล้วถ้าดูคลิปจบนะครับค่อยคอมเมนต์นะครับลูกค้าถามมาว่าไมล์แท้ไม่แท้ ผมมีวิธีการดูนั่นก็คือหนึ่งดูตามเนื้อผ้าครับเนื้อผ้า กับเลขไมล์เข้ากันหรือเปล่าบางทีคำพูดของผมนะครับท่านไม่ต้องไปเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำพูดผมท่านอย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับให้ดูสภาพเนื้องานตรงนี้กับคำพูดที่ผมจะพูดบรรยายไปเรื่อยๆตรงกันหรือเปล่า นะถึงจะให้เชื่อนะครับต้องเชื่อต้องเห็นเหตุก่อนนะครับท่านเห็นเหตุกับสิ่งที่ผมพูดลงไปเนี่ยตรงกันท่านค่อยเชื่อผมนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะบรรยายให้ท่านในรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสามารถบลูทูธได้ลองแล้วบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับปรับแอร์ตรงนี้นะครับปรับพัดลมปรับในเรื่องขององศาทิศทาง power outlet ให้สองจุด ยู เอส บี หนึ่งจุด เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งจุดด้านในนะครับเกียร์ manual เกียร์กระปุกหก speed ถ้าต้องเข้าเกียร์ R ท่านก็ดึงตรงนี้ขึ้นแล้วก็ดันไปเข้าเกียร์ R นะครับเข้าง่ายเกียร์ไม่หลุดไม่หลวมนะครับกุญแจเป็นแบบนี้กุญแจมีมาให้สองดอกนะครับกุญแจมีมาให้สองดอกเป็นแบบนี้เลยเป็นกดรีโมทนะครับตรงคอนโซลกลางยังสภาพสวยนะครับที่พักพิงตรงนี้ยังสวยนะครับสภาพสวยมากเลยนะครับเบรกมือ นะครับใช้งานได้ปกติอ่ะดูเลขไมล์กันครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าหนึ่งหมื่นเลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยโลอ่าอีกอีกสามกิโลก็เก้าร้อยแล้วครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบต่างๆเนี่ยก็ขึ้นปกติเลยเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวอ่าสตาร์ทให้ดูนะครับ เพราะว่าต้องรีวิวคนอื่นไปก่อนนะครับอ่า นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยโลนะครับ ตีเลขกลมๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูบานถัดไปกันนะครับ ให้ดูทุกบานครับนะครับ ให้ดูทุกบานนะครับ นี่ครับบานนี้สภาพสวยเลยนะครับกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เส้นสายขอบพวกนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวกันล็อกเด็กมีมาให้นะครับกันเด็กเปิดประตูจากทางด้านในนะครับนะครับ แต่ด้านนอกก็ เปิดปลดล็อกตามปกตินะครับ ขึ้นอยู่กับ คนใช้งานด้านในตัวรถนะครับว่าต้องการล็อก ไม่ให้คนภายนอกเปิดประตูหรือเปล่า นะครับเบาะสภาพสวยครับเบาะสภาพสวย นะครับ นะครับเบาะสภาพสวยนะครับ นี่ครับหลังคาบนนะครับ สภาพสวยเพดานสวยมากนะครับม่านกันแดดยังไม่ออกเลยอะที่ติดเดี๋ยวให้ดูทางนั้นด้วยเบาะฝั่งคนขับลืมให้ดูนะครับ อ่ะอักษร เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เห็นชัดเจนนะครับ เป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยนะครับ ออกดำด้านหน่อยนะครับ อ่านะครับเบาะมีการแตกลายงาตรงนี้นะครับนิดเดียวและปีกข้างเนี่ยคือที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าตรงนี้เวลาคนนั่งปุ๊บแล้วเขาจะนั่งถลายลงมา พอระหว่างก้นเราโดนนะครับ มันก็จะสีสีกับตรงนี้นะครับเสียดสีตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็จะเกิดการแตกถลอกของเบาะหนังนะครับนะครับ ก็มีตำหนิตรงนี้ชี้แจงให้ด้วยแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เหลือตรงปีกตรงนี้สวยมากนะครับ ตามเนื้อผ้าเลย ประมาณนี้นะครับ นี่คือมุมมองฝั่งทางคนขับ และมุมมองผู้โดยสารฝั่งทางนี้ เดี๋ยวไปดูมุมมองฝั่งทางนั้นกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องรอนะครับ นะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องรอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องว่าเครื่องใสขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เลขไมล์หลักหมื่นโลเนี่ย ผมมีเข้ามาเยอะมากนะครับ หลักพันก็มีนะครับ แต่จะเป็นรถปีใหม่นะครับ ถ้าหลักพันเนี่ย รถปีเก่าๆยังไม่เคยเห็น ต่ำสุดก็ ต่ำสุดก็เป็น จำไม่ได้เดี๋ยวนึกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมลืมมันมีหลายคันอยู่ครับที่รีวิวไปนะครับ มันรีวิวห้าร้อยกว่าคันผมก็ลืมนะครับนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ควบคุมโดยคู่คู่หน้านะครับ คู่หลังก็จะต้องควบคุมโดย อ่าฝั่งทางนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็ควบคุมได้นะ Ford เขาวิจัยมาอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวดูให้จบก่อนเดี๋ยวผมพาไปทำ นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ นะครับ อ่าแผงประตูบานนี้สวย นะครับ ขอบเส้นสายเดิมนี่ครับ มันจะมีอีกระบบหนึ่งก็คือ แม้คุณจะไม่มีเซ็นทรัลล็อก ในบานคู่หลัง แต่ในขณะที่คู่หน้าล็อก คุณจะเปิดล็อกหนึ่งปุ๊บมันก็จะปลดล็อกให้ทันทีนะครับ คือมันจะไม่ได้ล็อกตายตัวนะครับ ท่านดึงล็อกหนึ่งปุ๊บมันก็จะปลดล็อกให้ เหมือนเป็นตัวไอตัวที่เปิดประตูน่ะ ไอตัวที่เปิดประตูตรงนี้น่ะ เหมือนเป็นตัวปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับปลดล็อกปุ๊บแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งก็เปิดออกได้เลยนะครับเข้าใจนะครับนะครับอ่านั่นคือความหมายที่ผมจะอธิบายท่านนะครับบานนี้สวยเหมือนกันกับเพื่อนเลยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับสภาพสวยนะครับ ส่วนเกาะนิดนึง นะครับอ่าไม่มีแตกไม่มีร้าวดูดิครับนี่ครับ ให้ดูเนื้อผ้าครับ กับคำบรรยายผมให้ดู ควบคู่ไปด้วยกันอย่าฟังที่คำพูดผมอย่างเดียวนะครับ ท่านต้องเห็นด้วยสายตาของตัวเองนะครับในคลิปวิดีโอนี้ นี่ครับอ่า ประมาณนี้นะครับ คอนส่งคอนโซลสภาพสวยดูดีเลยนะครับ เบาะตรงนี้ไม่มีขาด ไม่มีขาดนะครับเบาะสภาพสวย นะครับ สภาพสวยนะครับไม่มีขาดเลย นะครับ เบาะหนังทั้งคันหนังแท้ทั้งคัน เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ทั้งคันเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ส่วนส่วนตัวด้านหน้าเดี๋ยวไปดูในเรื่องของตัวห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง roll bar นี่มีให้นะ คันแรกเลยด้วยนะครับที่ผมรีวิว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ อาจจะมี option มากกว่านี้แต่ผมไม่โอ้ย ทำไมรถไฟฟ้ามาแรงจังเลยเนี่ย บี วาย ดี Seal ทั้งคันเลย นี่ครับทั้ง บี วาย ดี ทั้ง Ora Good Cat โอ้โหคนเล่นเยอะรถไฟฟ้าเยอะมาก แต่ไม่มั่นใจนะครับว่าตอนเป็นรถมือสองเนี่ยราคามันจะขนาดไหนขอไม่พูดเกี่ยวข้องใดๆรออีกประมาณสัก สองถึงสาม ปีดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรถไฟฟ้าในตลาดมือสอง รถไฟฟ้าเนี่ยมาแรงในช่วงนี้เอาโค้ก ดีซะด้วย รุ่นนี้ก็ทำโค้งนะครับ ไม่มีไม้ค้ำนะ ไม่มีลูกศรด้วย รุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ผมไม่ได้ดูรีวิวใครนะครับก็คือสันนิษฐานกับ Wildtrak กัน ผมเคยรีวิว Wildtrak ผมเคยรีวิว Raptor ดีเซลทั้งเบนซินมาแล้วนะครับแต่ก็ รีวิว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ยังไม่เคยรีวิวเลยไม่รู้ว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นชุดแต่งหรือมีอะไรดีมากกว่านี้ท่านลองคอมเมนต์แล้วก็บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รีวิวเลยนี่คือคันแรกที่ผมรีวิว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ผมบอกท่านได้แค่ว่ารถเดิมรถไม่เคยทำสี รถเครื่องดีเกียร์ดีผมบอกท่านได้เท่านี้แต่เรื่องของออปชั่นบางครั้งผมอาจจะบอกไม่หมดท่านต้องดูรีวิวที่เขารีวิวโดยเฉพาะในรุ่นนั้นๆนะครับต้องชี้แจงกันด้วยนะครับแต่บางคันยัง Ford Raptor เบนซินไม่รู้เรื่องเลยผมก็ต้องดูเขารีวิวก่อนแล้วก็มาอธิบายเรื่องความเดิมตัวรถให้ท่านดูได้แต่เรื่องออปชั่นเนี่ยจำได้หมดแล้วในเรื่องของเบนซินนะครับโอ้โหนั้น Raptor มาแรงมากอัตราบริโภคสามโลลิตรนะครับ สามสี่ โลลิตรนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูที่ เครื่องในฝากระโปรงก่อนดี ฝากระโปรง อ่ะ ฝากระโปรง ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมแผงกันความร้อนเดิมๆฝุ่นเกาะแบบนี้เลย นะครับ นะครับเดี๋ยวตรงนี้เช็ดออกได้นะครับอ่าเม็ดอาร์ค ตัวอักษร Ford เห็นชัดเจน นะครับ นี่ครับนี่คือ ตามขอบ ห้องเครื่องนะครับมุมมองตรงฝากระโปรงนะครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่มีขยับพวกนี้น็อตเดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตเดิมๆครับน็อตไม่ขยับ เส้นสายขอบเดิมหมดเลย นะครับ นะครับ ดูหม้อน้ำยังใหม่มากคุณผู้ชมนะครับ นะครับคานหน้าเดิมๆหมดเลยรถไม่เคยชนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารถเดิมนะครับตัวตาไก่ยังเห็นเลยนะครับ นะครับ นะครับ นะครับให้ดูโครงสร้างภายนอกกันก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องความเดิมเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับนะครับ อ่ะเรื่องโครงสร้างผ่านไปแล้ว ความเดิมเห็นแน่นอนครับรถเดิมน็อตไม่มีขยับสักตัวถ่ายให้ดูทุกบานแล้วแต่นี้มาดูในเรื่องของห้องเครื่องกันว่าได้ความสดใหม่ขนาดไหนครับ หม้อน้ำสายกิ๊บน้ำมันเบรกนะครับยังสภาพใหม่ไม่มีกรอบแตกหักใดๆนะครับนี่คือสภาพเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลตัวนี้ยังสวยตรงใดตัวนี้นะครับนะครับยังสวยเลยไม่มีขึ้นตรงขึ้นหนิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบไม่มีขาดหลุดลุ่ยนะเกิดว่าถ้าเกิดโดนความร้อนมากเนี่ยตรงนี้จะขาดแล้วก็เกิดการสีลอกแต่นี่สียังได้ความสดอยู่เลยแล้วตัวตรงนี้อ่ะใหม่มากนะครับ รอยเส้น mark ตรงเดิมจากโรงงาน นะครับ นี่ครับ เนี่ยพวกนี้เดิมๆครับ นี่ครับเดิมๆหมดเลย นะครับ เครื่องก็ดูง่ายครับไม่มีอะไรมากนะครับซุ้มบล็อกเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะแต่นี้เหลือจะฟังเสียงเครื่องครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ นี่ครับเครื่องดีเกียร์ดีครับ อ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ ฟังเสียงเครื่องกันว่า เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเครื่อง Ford คันนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกกันว่าเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ มันเป็นโฉมตัวใหม่แล้วนะครับมันก็ ต้องเหยียบคลัตช์ นะครับแต่กุญแจก็ยังเป็นดอกเสียบอยู่เหมือนเดิม นี่ครับถ้าท่านบิดเฉยๆอย่างนี้ครับ ปึ๊บไม่ได้นะ เขาบอกให้เหยียบคลัตช์ ดูนะครับดูนะครับเหยียบคลัตช์ปุ๊บอ่าเหยียบเหยียบคลัตช์นะ ไม่เหยียบเบรกนะครับ นะไม่ต้องเหยียบเบรกนะเหยียบแค่คลัตช์นะครับโอเค ประมาณนี้ อ่ะ วิ่งนี่อีกสองร้อยเก้าสิบโล นะครับมีเกณฑ์บอกน้ำมันด้วยเอาฟังเสียงเครื่องกันตอนสตาร์ทดีกว่าจะได้เห็นนี่ดีนี่ครับ นี่คือเสียงเครื่องครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ เครื่องดีการเผาผลาญดี นี่ครับ ก็เป็นประมาณเท่านี้ครับสำหรับ Ford Ranger ตัว สองจุดสอง เกียร์ตัวเกียร์แมนนวลหก สปีด รุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หมื่นเก้าพัน เกียร์ธรรมดา ใครหาคันนี้อยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับราคาค่าตัว สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาค่าตัว สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ Ford แล้ว สี่ประตูแล้ว ตัวสูงแล้ว สนใจโทรศัพท์มาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลย หรือ แอด Line ID นะครับ มีตัว A ภาษาอังกฤษนำหน้า แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรผมเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอไปให้จะได้เห็นชัดเจนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ